สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ ความสุขใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Two of Cups Seven of Wands Two of Wands Five of Swords Nine of Cups Nine of Cups Strength Queen of Cups โอเค อ่า เรื่องแรกนะคะ ความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณก็คือ ณ ตอนนี้เราเห็นพลังงานของคุณว่าคุณกำลังพยายามทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ บางคนกำลังพยายาม พยายามต่อสู้ พยายามดิ้นรน เพื่อให้ประสบความสำเร็จในงานที่ทำ ในโปรเจกต์ที่ทำ หรือบางคนมี plan ที่จะขยับขยายธุรกิจ ขยับขยายเรื่องหน้าที่การงาน อยากเติบโต อยากก้าวหน้า อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันต้องฟันฝ่า มันต้อง เอ่อ ต่อสู้ อาจจะมีคู่แข่งเยอะ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่ามันอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของตัวงาน ที่ ที่เกิดขึ้น แล้วคุณต้องแก้ไข คุณต้องจัดการ อย่างเงี้ย ทีนี้ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ คุณจะจัดการได้ คุณจะแก้ไขปัญหาได้ หรือถ้ามีคู่แข่ง มีคู่แข่ง คุณก็เอาชนะได้แบบใสๆเลยนะคะ หรือบางคนอาจจะมีพลิกแพลงบ้างอะ ก็ว่ากันไป แต่ว่าโดยภาพรวมอะ เรามองว่า คุณเอาอยู่ คุณเอาชนะได้ ด้วยวิธีการของคุณ ด้วยความสามารถของคุณนะ ด้วยความ คือคุณต้องลงมือทำอยู่แล้ว มันมันไม่ได้ เอาจริงๆนะ ถ้าคุณจะชนะคู่แข่งอะไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วมันชนะแบบฟลุกๆอะค่ะ คือคุณต้องได้แสดงฝีมือได้แสดงความสามารถของคุณ มันต้องมีออกแรงบ้างอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าทุกอย่างอะมันเกิดขึ้นที่มันเกิดขึ้น มันก็เพราะตัวคุณเอง เพราะความสามารถของคุณเอง ไม่ใช่ว่ามีคนมาช่วยเหลือหรืออะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างเกิดขึ้นจากคุณเป็นหลัก อืม ทีนี้ โอเค คุณเอาชนะคนอื่นๆได้ เอาชนะคู่แข่ง สามารถที่จะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา ในสิ่งที่คุณต้องการ ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ หน้าที่การงานเติบโต ขยับขยาย ราบรื่น ไหลลื่น แล้วก็มีความมั่นคงมากขึ้น อยู่ในจุดที่คุณพออกพอใจ อยู่ในจุดที่คุณสบายใจ แล้วคุณก็ภาคภูมิใจกับสิ่งที่คุณทำมากๆเลยนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเพิ่งเริ่มต้นทำ ทำงานทำธุรกิจอะไรส่วนตัว คือเรามองว่ามันเป็นงานที่คุณรัก คุณจะได้ทำงานที่คุณรัก ทำในสิ่งที่คุณชอบ ตอนแรกมันอาจจะขรุขระ มันอาจจะยุ่งเหยิง มันอาจจะมีปัญหามากมาย แต่ว่าหลังจากนั้นคุณจะแก้ไขได้ คุณจะจัดการได้ แล้วมันก็จะราบรื่น พอคุณ พอคุณเคลียร์อะไรทุกอย่างได้เสร็จอะค่ะ คุณก็จะรู้เลยว่านี่แหละ คือสิ่งที่ฉันพยายามทำ แล้วมันสำเร็จ แล้วมันภาคภูมิใจ อ่า คุณก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ อีกเรื่องนึง อีกเรื่องนึงก็คือ ถ้าใครมีแพลนที่จะเรียนต่อ มีแพลนที่จะไปเรียนเมืองนอก หรือไปทำงานเมืองนอก อ่ะ มีโอกาสสูง มีโอกาสสูงมากที่คุณจะได้ไป หรือบางคนถ้าอยู่ในช่วงที่คุณกำลังดำเนินการ คุณได้ไปแน่นอนนะคะ คุณได้ไป ตอนแรกมันอาจจะมีปัญหาบ้าง เช่น คุณอาจจะกลัววีซ่าไม่ผ่าน หรือว่าติดขัดนู่นนี่นั่น เขาขอเอกสารเพิ่ม ขอรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายอ่ะ คุณจะได้ไป อืม หรือบางคนมีเกณฑ์จะได้โยกย้ายนะคะ ไป ไปอยู่ต่างประเทศ ก็มีเหมือนกัน บางคนย้ายไปอยู่กับคนรักนะ ไปอยู่แบบในเชิงที่ว่าเป็นคู่แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จดทะเบียนสมรส อ่ะ ไปอยู่ต่างประเทศ แฟนเป็นชาวต่างชาติ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือในอีกแง่นึง คุณอาจจะได้เจอคู่ที่เป็นชาวต่างชาติ หรือคนไทยก็ได้ แต่ว่าไปทำงานอยู่ต่างประเทศ หรือเขาอาจจะเรียนจบจากต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนทางไกลอ่ะ เป็น เป็นชาวต่างชาติ คุณมีโอกาสจะได้โยกย้ายนะคะ มีโอกาสที่จะได้ย้ายไปอยู่ต่างถิ่น ต่างที่ ต่างแดน อืม และบางคนอ่ะข่าวดีและความสุขที่จะเกิดขึ้นกับคุณอีกเรื่องหนึ่งก็คือ อย่างที่บอกคุณมีโอกาสจะได้เจอคู่ จะได้มีแฟน ซึ่งแนวโน้มก็เป็นชาวต่างชาติสูง หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนที่อย่างน้อยๆอ่ะก็อยู่ห่างไกลจากคุณนะคะ อยู่ต่างจังหวัดอ่าแล้วก็เป็นคนที่มีความแตกต่างกับคุณค่อนข้างเยอะค่อนข้างมาก แต่เข้ากันได้ดีนะ แล้วก็เรียกว่าเป็นเนื้อคู่ เป็นเนื้อคู่จริงๆ เนื้อคู่แท้ๆ อันนี้กรณีคนโสดที่คุณจะได้เจอ ทีนี้ถ้ากรณีคนมีคู่อยู่แล้ว คนมีแฟนอยู่แล้ว หรือมีคนคุยอยู่แล้ว ปัญหาหรืออุปสรรคอะไรในความรักของคุณอ่ะ คุณจะเอาชนะแล้วฟันฝ่ามันไปได้ หลังจากนี้คุณกับคู่ของคุณจะรักกันมากขึ้น เหนียวแน่น แล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะคะ เรียกว่า เอ่อ เป็นคู่ที่ เข้าอกเข้าใจกันดี รักกันดี มีความเป็นคนรักและมีความเป็นเพื่อน เป็น partner บางคนอาจจะทำงานกับแฟน ร่วมหุ้น ร่วมธุรกิจ ลงทุนกับแฟนกับคนรักก็ได้นะคะ ทำได้ และทำได้ดีด้วย เพราะว่าจะช่วยเหลือเกื้อเกื้อกูลกันดี ทีนี้ถ้ากรณีของคนที่ ไม่ใช่คู่ ก็จะมีเหตุให้ต้องออกไปนะ เพราะสองถ้วยออกมานะคะ Strength ออกมาอย่างเงี้ย แล้วก็ Knight of Cup Queen of Cup อะไรออกมาต่างๆ มันบ่งบอกว่าคุณจะต้องเจอคู่ที่ดี ฉะนั้นถ้าใครที่ไม่ใช่จะมีเหตุให้ต้องออกไป ไม่ต้องเสียดาย เพราะคนที่ใช่เดี๋ยวจะเข้ามา พอคนที่ไม่ใช่ออกไปปุ๊บ คุณกลายเป็นสถานะโสดปั๊บ คุณก็จะเข้าสู่โหมดเป็นคนโสดใช่ไหม ทีนี้เราบอกไปแล้วว่าคนโสดมีโอกาสได้เจอคู่แท้ เจอคู่ที่เป็นเนื้อคู่จริงๆ นั่นแหละ คุณก็จะได้เจอเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดมากนะ ในช่วงนี้จังหวะเวลานี้ บางสิ่งบางอย่าง อะไรที่มันหลุดลอยไป อะไรที่มันเกินเอื้อม หรือไขว่คว้าไม่ได้ ไม่ต้องไปเสียดาย ไม่ต้องไปเสียใจนะคะ ปล่อยไป ปล่อยไป พยายามประคับประคองหรือเก็บรักษาสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้ให้ดีที่สุด อืม ไม่ต้องไปสนใจกับสิ่งที่สูญเสียไป ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปคิดมาก หรือ เอ่อ มัวแต่กังวล มัวแต่ย้ำคิดย้ำทำกับเรื่องเดิมๆ เสียไปแล้วก็เสียไปหาใหม่นะคะ คุณเห็นอันนี้ไหม เงินก้อนหนึ่งปลิวไป แต่เดี๋ยวคุณก็ได้ก้อนใหม่กลับมา ซึ่ง ถ้าใครทำธุรกิจหรืองานอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษา เกี่ยวข้องกับเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ จะดีและเหมาะสมกับคุณมาก คุณเห็นไหม อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของ ดอลลาร์ เงินดอลลาร์ อันนี้อาจจะเป็นเงินไทย เงินไทยก้อนหนึ่งปลิวไปไม่เป็นไร แต่คุณเห็นไหม ดอลลาร์เป็นก้อนเลย อืม บางอย่างบางทีอย่างที่บอกว่าเราทำบางคนอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆนะ สมมุติคุณขายสินค้าอะไรสักอย่าง แล้วคุณขายในประเทศไทยอ่ะขายไม่ค่อยได้เลย คนไทยไม่สนใจ มันเพราะอะไร เพราะดวงคุณมันเหมาะกับต่างประเทศ ช่วงนี้จังหวะเวลานี้ไปโกยเงินต่างประเทศค่ะ จะดีกับคุณ หาช่องทางหาลู่ทางหรือบางทีคุณอาจจะเจอช่องทางหรือลู่ทางเอง อืม ให้รีบคว้าไว้นะคะ คุณจะ ได้เอ่อเงินก้อนโต คุณจะได้เงินใน ในแบบที่คุณพึงพอใจอะ รายรับที่เข้ามาทำให้คุณพึงพอใจได้ หรือบางคนนะมันอาจจะเป็นไปได้ว่าเอ่อคุณอาจจะต้องใช้เงินก้อนหนึ่งเพื่อลงทุน เพื่อลงทุนทำอะไรสักอย่าง อ่าเพื่อลงทุนทำอะไรสักอย่าง มันอาจจะ เอ่อ ต้อง ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป มันอาจจะช้าหน่อย แต่ผลลัพธ์มันดีแน่นอนนะคะ คุณจะได้มากกว่าที่คุณลงทุนไป นั่นหมายความว่าคุณได้กำไร เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวล แต่ เตือนนิดนึงว่าจะลงทุนอะไรนะคะ ก็คืออย่าให้ตัวเองเดือดร้อน โอเค คุณอาจจะมีเงินก้อนหนึ่ง คุณต้องแบ่ง ต้องแบ่งเอาไว้ใช้ด้วยนะ ต้องแบ่งเอาไว้เผื่อ เผื่อด้วย เพราะว่าจะเอาเงินทั้งหมดของคุณไปลงทุนเลย แล้วระหว่างที่คุณรอกำไรอ่ะ ซึ่งเราบอกแล้วว่ามันค่อนข้างช้า มันอาจจะเป็นไปแบบช้าๆ เติบโตช้าๆ ช่วงเนี้ย จังหวะเนี้ย ถ้าคุณไม่เผื่อ ไม่เหลืออะไรไว้เลยอ่ะ คุณจะลำบาก แค่นั้นแหละ วิไพ่นางฟ้าออกมานะคะ ทำอะไรก็ดี ทำอะไรก็รุ่ง ช่วงนี้ ไม่ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวลนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง อืม เดินทางปลอดภัย เรียกว่า เป็นขาขึ้น ลอยตัว อยู่เหนือปัญหา นะคะ ใครเจอปัญหาอะไรก็ว่าไป แต่คุณปลอดภัย อยู่รอดปลอดภัยในแบบของคุณ วิไพ่แต่งงานก็ขึ้น มีโอกาสเจอคู่อย่างที่บอกแล้ว หรือบางคนอาจจะพูดได้ว่าได้เจองานที่เหมาะ งานที่ใช่สำหรับตัวคุณ อาชีพที่ทำให้คุณมีความสุข ได้ทำงานที่รัก ได้ทำงานที่ชอบ และได้ค้นพบว่า อ่า งานนี้แหละที่เหมาะสมกับฉัน และก็ จะเป็น เอ่อ งานที่สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ เป็นอาชีพที่สร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็อยู่ไปอีกยาวนาน ไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานอะไรอย่างเงี้ยได้เลย อีกแง่หนึ่งก็คือคุณอย่างที่บอกแหละ คุณจะได้เจอคนที่ใช่ เจอคนที่ถูกใจนะคะ คนรักกันก็รักกันดี บางคนมีโอกาสได้แต่งงานกัน คนที่มีคู่มีแฟนนะคะ มีโอกาสได้ ตกลง ตกล่องป่องชิ้น ได้แต่งงานกัน มั่นหมายกันนะคะ หรือว่าบางคนอาจถ้าเป็นคนคุย ถ้าเป็นคนที่ใช่นะ ก็จะมีโอกาสได้มั่นหมาย เอ้ย ไม่ใช่มั่นหมาย จะมีโอกาสได้คอมมิตกัน ก็คือตกลงเป็นแฟน เป็นคนรัก อะไรที่แบบจริงจังขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวขอเปิดไพ่พระพิฆเนศให้เพิ่มเติมนะ Reflection Cultivation พระพิฆเนศบอกว่าคุณทำยังไงคุณก็ได้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นช่วงนี้คิดดีทำดีนะคะ ขยันขันแข็งเข้าไว้ ถ้าคุณอยากรวย คุณอยากมีเงินมากๆ คุณอยู่เฉยๆ มัวแต่นอนรอโชคชะตาอะตอนนี้เราบอกแล้วว่า คุณกำลังดวงดี คุณ เอ่อทำมาค้าขึ้นนะคะ มีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนโต หรือได้จับเงิน ยู เอส ดอลลาร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะมีรายได้เข้ามามากมาย แต่ถ้าคุณไม่ทำอะไร มันก็แค่นั้น มันก็เสมอตัว พระพิฆเนศบอกว่าคุณทำแค่ไหน คุณได้เท่านั้น ถ้าคุณลงมือ ลงแรง ทุ่มเทแรงกายแรงใจเต็มที่ คุณก็จะได้มาก ช่วงนี้จังหวะเวลานี้ เป็น vibration ที่ดีที่คุณจะต้อง action อ่ะ คุณจะต้องทำ คุณจะต้องพยายาม จะต้องมีความกระตือรือร้น เออ แล้วคุณได้ดีแน่นอนนะคะ โอเค ประมาณนี้จบการอ่านไพ่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน และถ้าใครสนใจจะเช็คดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะคะ รายละเอียดอยู่ในช่อง description นะ มีทั้งแบบพิมพ์ถามนะคะ หนึ่งคำถาม 50 บาท หรือว่า สามคำถาม 100 บาท หรือจะเอาแบบเหมาๆเลยโทรคุยเลยนะคะ สามสิบ นาที 300 บาท ก็ลองสอบถามมาได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ